สวัสดีจ้า
จ้า
โอ้
แม่น้องไผ่จ้า
อ้ายก็อึ้งเดือนหก
แม่น้องไอจ้า
แม่น้องวันศิลป์จ้า
หาพี่น้องบ่แม่นไปหาสอนยามคืนนะพี่น้องเอ้ย หาไปลุ้นกันนะครับมื้อนี้แลงนี่ครับพี่น้องพาพี่น้องครับ
ว่าท่านสิได้สอนอยู่บ่
ไปหา
สอนเป็นหน่อย
ไต่แมงจีนูนครับหรือว่าแมงขาเหนียวบ้านเฮาล่ะพี่น้องเอ้ย หาไปต่อยต้นเฮาพ่อไว้พุ่นละครับ ทางกกโกกกหวานแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ทำไมมันหนีหมดแล้วติไปพ้อบินวึนวึนวางข้าวแลงพี่น้องเอ้ย ว่าแต่ฝนตกมาแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ยหลายคัก เอากอกน้ำลงมาอยู่พี่พี่น้องเอ้ย
เอาเอาแล้วเดี๋ยว
ห่วย อืม
ถึงกล้องเลยนะ แล้วก็ปูก็ขวางให้ท่าน
พุ่นไปหาแง่ไข่มดแดงทางพุ่นไป ว่าเสื้อผ้าด่างไปห้องไป
โกโกโกหวา
ไปหาตีใส่ท่านได้พี่น้องบ้านนี่
อ่ะ ดังไปห้อง
เอา นั่งบ่
มันจับมันจับนั่น
แม่นบ่พี่น้องเอ้ยมันคืน
นั่นนั่นนั่น มันจับเด้น่ะพูดน่ะ
ป๊าดมันกินจนว่านั่นหมดพี่พี่น้องพี่
พูด เข้ามาโอ้เอาอยู่ต่ำๆนี่ก้อนนี่เก็บ
นี่สันก้อนนี่
นี่นี่มาเอาต่ำๆนี่ก้อนมาสั่นเอาหม้อนี่ก้อนนี่เก็บ
นี่พี่น้อง เอาแล้วมันเข้าหูเด้อพี่น้องเอ้ย
เออมาสั่นเอาหั่น
นี่นี่เพียกำคือมึกอยู่
โอ้เพียเด้อพี่น้อง บ่ได้นั่นดอกกินนี่
ค่อยๆสั่น เออ
เอาอันโคมาสั่นเอาเพีย
เออเออกำลังสั่นอยู่เพียก่อน
เพีย เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวปิดหูกัน
อืม นี่ ห่วยสิได้ยินหยังพุ่นถ้าเพิ่นเว้าพื้น อืม
อยากบอกก็บอกเลยพี่น้อง
ส่วนบินวุ่นๆอยู่พี่น้องเอ้ยอืม
มาต้องข่อยบ่ได้ยิน
อืม อย่าไปสั่นใส่หัวหญ้าเด้อน่ะอืม อืมป๊าดกำคือมึกอยู่พี่น้องส่วนบินวุ่นๆอยู่ เพีย
ยังหว่งเลย
เพียเป็นก้อนนี่พี่
เดี๋ยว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 
มันมีน้ำตัวนี้
นี่
ห่วยต้นบักตูมเด้อนั่น
น้ำตัว มันมันต้น
ต้นตูม นี่ไหม
เก็บเอาเอาคู่มาแล้วแม่จิตเอา
เอาคูไปสั่นเอาเลย
โอ้ เอาล่ะ
เอามันเป็นห้างมดแดงนะพี่น้องเอ้ย
ยามมื้อเช้าเขามาขัวแต่มันอยู่ในขี้ดินได้ยามมื้อเช้า
เพียเต็มต้นอยู่พี่
โอ้ย เอาล่ะ
แหมพี่น้องเอ้ย แม่นหมดครับมีหอนแมงกินูนมนน้อย ว่าน่ะบินวุ่นๆอยู่ เพีย
อ้าเพีย
หลายครับพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยบนมันบนเอาเก็บ
อืมบินวุ่นๆอยู่พี่
มันบนไปเฮามันไปบน อือ เดี๋ยว
ป๊าดว่ามันนิ่มเพียทางพี่หลายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพีย
เอาเอาเดี๋ยวเพีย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  นี่จิตตรง
แหมพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดล่ะ
เอาบ่เห็นได้เลยฝากฝากเลย สมัยแต่กี้เฮาปลูกต้นงาเนาะ
แม่นเฮา แม่นครับ
มันอยู่น้ำมันต้นงาเฮาไปหูดเอาหูด
เฮาปูผ้าดางลองเบิ่งว่ามันสิตกให้เฮาบ่ข้อยว่าอยู่นี่
มันสิตกบ่มันบน
แม่น
อืมเฮาต้องหูดเอาหูดเอาเอาหูดเอา
ก็ลองเบิ่งนะ
เดี๋ยวหูเราต่ำๆกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวหูดเอาก่อนพูดน่ะ
พวกน่ะวุ่นๆอยู่ แมงขาเหนียวครับพี่น้องหรือว่าลางหม้องก็เอิ้นบ่คือกันเด้อพี่น้องเอ้ย แหมมันกินคักแต่ว่ายังแต่หนามพี่น้องเอ้ย มาด
อ๋อ
เอา
เคาะใส่ เคาะยังไงมันก็บินตัวหมุดเอา
เออหูถึงน้ำได้ไหม อืม
อ๋อ
น้ำนี่นี่
ไหนล่ะพี่น้อง
เนี่ย
ไหนล่ะเอามันมาบินเฟิงๆด้วยเถอะ
น้ำมันก็มีปีกเนาะ
ก็เจ็บเอาทั้งล่างเจ็บเอา
อืม
มัน นี่
พูดพี่น้องเอ้ย
มันบินลงได้สิเอา
ส่วน
โอ้ บินลงข้างล่างจำพอเอา
ส่วน
เจ็บเอาข้างล่างนำ
ตีนเจ้าเจ้
กิน จะถามดู
อืมไปซื้อใส่อีบูดขึ้นแน่นอนเลย
นี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวปูมองไหนก่อนเอา
อืม เอาหมองหลายๆนี่ละ ปูกระดังเขาสั่นตุ่มๆใส่กูหรอก
เอาปูปูเดี๋ยว
อ่ะจับจองที่นั่งนะพี่น้องเอ้ยคนมาก่อนนั่งก่อนคนมาทีหลังนั่งกวยหมดแดงครับพี่น้องเอ้ย บ่แม่นสายหนังนะพี่น้องเนี่ยเอา
จับไปกัน
เขาขึ้นตุ่มต้นไม้แล้วสิบ่ดีติเหรอ เอาแล้ว
เอาเอาเลยแม่มาติน
เอา เอาใครเจ้าเข้าไปใกล้ๆเงามันนะ
นี่แม่เอาเอาซื้อนี่มันนานี่
เอาซื้อได้
นี่นี่มามาถอยมาอีกเออนี่ละ
เอาแล้วว่า คู่ความเลย
เอา
เอามานี่
ขู่เด้อบังขู่เด้อ
หนึ่งสองสามลงให้ในเด้อต้องฝันแห้ง
ลงเลย เออเอา
เอา วึมโอ้
เออน่ะเอา
โอ้ใบไม้
ยังลงอ่ะที่ไหนมันยังลงนี่เนี่ยฟาดฟาดเอาฟาด
เอาฟาดฟาด
ๆบ่ลงบ่ลง
เร็วๆ
ฟาดเออฟันฟัน
ลงบ่
ลงฟาดฟาดฟาดมันยังลงที่ไหน
ฟาด
มันลงบ่นี่
ลงลงลงถึงหัวยา
ลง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 แม่มันกิน
ลง เอา
เออมันยังกัด
เอาเลยเอาเลย
เอา
เอาเร็วๆเอาฟาดแห้งๆลงลงเลือดลงมาจาก
ฟาดฟาด เออ ถึงหัวยาเด้อ
ต่ำเลือดลงมาจากต่ำต่ำ
พวกน่ะพวกน่ะ
มันยังตอดข่อย
เฮ้ยเอาเฮาเฮาเดียวยังสิ
มันก็ฟาด
อุ้ย
เขาเจ็บเอาซะเพียง
อืม
นี่นี่เขาเจ็บเอามามันเขาเจ็บเอา
เอา พวกน่ะพวกน่ะคูลงแล้ว
โอ้
เนี่ยมันลงอยู่มันลงอยู่
มันลงขี้ดินเขาเจ็บเอา
เออพวกน่ะลงหอดงาไหมพี่น้อง
เขาคอยเจ็บเอา ลงอยู่ปุ่น
เอาเก็บเอาว่าบ่
หลายอยู่หลายเจ็บเอา
มาน่ะ
ให้เจ็บก่อนแม่นบ่
เก็บบ่
เอาเก็บเก็บพักยกกัน
เจ็บเจ็บ พักยกพักยก
เอาตุ่มเข้ามา
เจ็บบ่ เจ็บบ่เฮาสั่นเอาโลดโอ้ยน้ำมึงเนี่ยหลายอยู่เด้
ตุ่มเอาเลยบ่ขัน
ปลาเต็มขี้ดินอยู่พี่
ป้าเต็ม
ตุ่มเอาเลยบ่
มันมีงาใหม่นำเด้
อืออือ
มันจะบินแหม
แม่นเอา
เออ
เอามันสิได้เก็บเอาติเฮา
ปวดเต็มดินอยู่พี่น้องพี่
เฮ้ยเก็บเอาดินี่
เฮีย
เอาโคมา
เอาว่าตุ่มเอาเปียงมันบินหนี
แม่น
เอาตุ่มเลยตุ่มเลยปุ๋ย
มันเหรอ
เฮีย
เขาจังเลือกใบไม้ออก
ปลาหลายครับ
มันมันเอาบัดนี้
เดี๋ยว
มันลงไปแต่ใบไม้ เดี๋ยวเฮาเก็บเอาน้ำเอา
เพีย
เนี่ยเขาสิได้เก็บอันนั้นล่ะมันต้อมมาเขา
เอา
อืม
เพราะว่ามันอันนั่นแน่เห็นบ่ต้อมลงมามีแต่ใบไม้
เก็บเอาเก็บเอา
เอาไว้
เอานั่นมา
โอ้ย
พี่น้องอันพุ่นมันอยู่นำบ้านนั่นพุ่น
เอาปูเข้ามา
เพีย
เออเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอามันก็สิได้หลายดอก
เอาเก็บซอยกันพี่น้องเลยฟ้ากำคือมึกอยู่
พี่น้องพุ่นน่ะอยู่ในป่าด่างพุ่นน่ะมันเฮาเฮาสั่นมันบ่ลง
แมงกินนู่น แม่นถือว่าแมงขาเหนียวครับพี่น้อง
มันมัน มันจับแหม
แม่นพ่นน่ะ เอ
เอ้ยพี่น้องมา
้ย
ก่อนพี่น้อง
เก็บซอยกันเด้อพี่น้อง
แฟนครับสุหมองสุบอนครับมามาไต่แมงกินนู่นนำกันครับมื้อนี้ว่าถ้าฝนตกมาเบิดแต่แนวกินพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
เอาวันละคนกับตีล่างกับตีนของบ่บุ
บ่
เอา
อะไร
ฟาดพวกน่ะ
อาบน้ำเลยเด้อ
อืม พวกน่ะมันตอมไฟพี่น้อง
ให้มันนอนเลยดิ
โผล่ออกมาแต่จีดินตมเย็ดเต็มอยู่เต็มผ้าห่ม
อืม อืมได้หอดปานนั้นเถอะอืม
สิเลย
เออมันตอมไฟเด่น
อืมอืม
เดี๋ยวไปหาพี่รุ่นมันแล้ว
แม่นแม่น
เพียอยู่ในผาดางทางปีกะหลายพี่น้อง
มันไปเฮ้ยพี่น้องเอ้ย เก็บเอาเฮา
มีแต่แนวเดียวครับแมงจีนูนเนี่ยก็ขี้เห็นเงี้ย
เอามาทางผีแน่ครัวน่ะนะ
อืม อืม
อืม
ช่วย
อืม
ช่วยอยู่ติ
พวกน่ะ
อืมฮะ
เออไฟไปอันไปหาไฟวัยรุ่นบัดนี้แหละพี่น้องเอ้ยแมงจีนูนครับหรือว่าแมงขาเหนียวแฟนครับสมองสมบัติครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่วงสองทุ่มเด้อพี่น้องเด้อ
เจ็บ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  อย่าเพิ่ม
ฮะ
อย่าเพิ่มจบ
ห่วยจบยังอ่ะอืม
อย่าเพิ่มจบ
อืม
เอาเป็นพาพี่น้องเบิ่งต่อ
บ่ฝากกดไลค์ซื่อๆอืมหาเพิ่น
ที่ มาสิจบแล้วเนาะ
ว้ายตอนนี้หาสามทุ่มบ่แล้วง่ายเด้อนี่
เป็นพ่อขัวอยู่
แม่นอยู่
อืมขัวกินแซ่บแซ่บเฮาก็ขัวกินกับข้าวนี่
เอา เอาแล้วแต่เจ้าแหละเจ้าสิกินเล่นก็แล้วแต่เจ้าแหละ
อืม
อืม
แซ่บพี่น้อง
นี่ละ
ขัวฮ้อนๆแหม
นี่ละห้องน้ำข่อยได้เต็มกันย้อนแม่งอันนี้ละ
ขัวขัวฮ้อนๆเพิ่นน่ะมันอยู่นำผาดางเพีย
เทลงมาได้ก็ปีกมันหมุนอยู่ติ้ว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 อยู่
เฮ้ยโย แม่ปุ้ย
อ๋อเพิ่นหมู่จักดอกว่าอิหยังมันเป็นหยังคือหมุนเออ
มันหยังบ่ติ
มาเก็บซอยกันครับ
เอ้ยพุ่นน่ะ
ฮะบ่แม่นเล่นไฮโลบ่แม่นเล่นไพ่เด้อพี่น้องกำลังเก็บแมงจีนูนครับ
เอ้ ยพุ่นอยู่ในอัฐดางเฮา
เออ
พุ่นน่ะมันสั่นบ่ออกแต่พ่อยาว่าเจ็บเพราะว่ามันสั่นนี่มันบ่ลง
เจ้าสิว่า
ขัวฮ้อนๆหึ
เพียเต็มอยู่
ยามเห็นสักเฮามาขัวเอามันอยู่ใต้ดิน
ขัวอีกคลิปหนึ่งติ
ห่วยนี่เอาคักเอาแน่แต่เฮาสั่นเอาบ่พอมาคั่วอีก
เอาอีหลีเด้
อือ
เออ
ตะกี้อันนั้น
นี่ครับพี่น้อง
อันมีแต่ขัวเอาล่ะอยู่ใต้ต้นไม้
เอ
ใต้ร่มไม้
อแต่มันยามเว้นมันหนีแล้วเด้นี่
เดี๋ยวมันอยู่ล่างสิได้ไง
ว่าน่ะ
พุ่นเก็บไว้อยู่ล่างสิดีอยู่
เต็มอยู่
เพียอยู่ใต้ผาดางอีกคือ
เออ เอา
พี่น้องอยู่ในผาดางก็พอ
ที่ได้ไปบอกพยาบาลจะเข้าที่เฮา
ในผาดาง พุ่นอยู่ข้างล่าง
ประกาศเพิ่นมาเก็บซอยกัน
ผู้ใหญ่บ้านบ่ว่าง อยากเอาโควิด
กักโตอยู่
ฮึ
กักโต
เราบ่ยากดอกเราว่าเราเขียนหลวงพ่อรอดอยู่
อืม
ว่าอั่นผลงานออกมาปึ๊บจ้างก็บ่ได้กินกู เรา <laughs> เราสิตรวจเราสั่นกว่าหมู่เราไปหลีไกลๆพู้น
เอาจังไดเนาะติ
อืมอ่ะไปทางพู้นมีบ่น้อโควอกโควิดครับพี่น้อง
ว่าไปแต่พี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านติดโควิด
แม่น
เพิ่นบ่ได้ติดดอกพี่น้องเพิ่น
ลูกผู้ใหญ่บ้านติด
เพิ่นเสี่ยงสูง
แต่ว่าหม้องใดก็แม่นหมดพี่น้องเอ้ยบ่ว่าแต่บ้านเราบ่ว่าแต่บ้านนอกบ้านไกลครับพี่น้อง โลกกำลังฮิตกำลังติดอันดับช็อตมาแรงครับพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเปลี่ยน
ป๊าดเพีย
เป็นนั่นโรคประจำท้องถิ่นแล้ว
เดี๋ยวพี่น้องเอ้
มันเสียง
ย เอาฝาที่สองครับพี่น้องมื้อนี้ ให้เด้อครับพี่น้องเอ้ยมาตรงแมงจีนูนนำกันครับมื้อนี้เป็นจีนูนขาเหนียว ลางหม้องก็เอิ้นบ่คือกันครับมันเหนียวขามันก็เหนียวอีหลีเด้
เอาเอาเอาเลยนี่เอาตำๆเนี่ยเออนั่น
เอาเลยนะ
เอ
นั่นนั่นนั่น
อถือโซนี่ลงหลาย
ลงลงลงแห้ง
พวกน่ะบึ้ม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 พวกน่ะ นำเข้าไป
ๆ
อย่าคอหลุยถือหัวยาเด้อ อืม
หัวว่าถือ
พวกน่ะ
เทิงบินเทิงลงพี่น้อง
เออไปตัวเทียบ
เอา
ฟานแห้งเนี่ย
เอา
เฮิมลงแห้งให้แม่
แห้งอยู่
อ๋อพี่น้อง
ไม่ตะกอไปใส่ละ
ก็มันพูดเอาคือต้นดอกง่าแต่สมัยตะกี้เนาะสมัยตะกี้เพิ่นเอายันต้นบักง่าแหม
เออ พวกน่ะ
หูดเอาหูดเอาเป็นก้อน
อืม
โอ้ยมันบินแล้วเอาไปพูดหน่อย
พี่น้องเอาเอา เอาเอาเจ็บปะเนี่ยเจ็บเจ็บ
เอาละ เอาละ เดี๋ยวเขาจะโตเอาได้พี่น้องเลย
ลงเลย มาเด้อพี่น้อง
ปะตัว
มื้อเช้ามาคั่วอีกเป็นยังวะ
มื้อนี้เฮามาครบรสแต่พอกินสัตว์ปีกพอกินนั่นสัตว์ในใต้ดินแต่พี่น้องเฮา
กินทุกอย่างพี่น้อง ที่กินได้
ป๊าดบุมบัมบุมบัม
คนอีสานเฮากินง่ายอยู่ง่ายพี่น้อง
อืม ขัวแมงจีนูนบองปลาแดกลวกผักแซ่บ
อืม มันง่ายหม้องใดมีฮอดบองปลาแดกมีฮอดลวกผักติ
รัวทีเดียวมันบ่แล้ว
แม่น อืม
ในแนวได้กินง่ายเด้อสิ
อีลงไงพี่น้องเอ้ยลงไง
ว่านะ ว่าแต่ฝนตกมาแล้วก็แก้มื้อแต่แนวกินพี่น้องเอ้ย เอา
อืม
ป๊าด กวนมาเรื่อยๆ
พี่น้องได้ยินบ่เสียงอยู่เทิงต้น
ติ
วุ่น
มันบิน
ก่อน
วุ่นอยู่
หนีบ่ล่ะหึ
วันบอกพี่น้องฟังเสียงแนวอื่น
เออ วุ่นวุ่นพี่น้อง
ป๊าด
เบิ่งเด้อในคูมันบินออกบ่
บ่
บ่ออกดอก
มันถูกน้ำอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจับอยู่น้ำประดัง เดี๋ยว
โอ้ยนี่ทางเดียวอยู่ตรงนี้นะ
ในประดัง
อืม
ขึ้นแล้วก็ลงลงแล้วก็ขึ้น มือออก งูห้องไปเก็บเลยบัด
มันคือบ่ลง
ลง
ข้างบน
โอ้หลายคักพี่น้องพุ่นน่ะ อ้าววุ่นๆอยู่พุ่นตอมไฟ
นี่มันก็ลอดใต้ผาดัง
มันขาดแล้ว
หลายแบบนี้เอา
พุ่นเต็มตัวยาตำอยู่
หาจับก่อนเนี่ย จับเอาหมดเนาะ
เออโอ้ย
เออ
เอาของทะนอผาดางนี่
โอ้ยมางานผีก็สิน้อง
เพียเต็มอยู่ หาได้ก็หลาย
ลากมาพี่กันยาข่อยฟันให้
เดี๋ยวไป
เอา โอ้โหโหโหถือหัวยาเลย
เอาเลย
อืม
เดี๋ยวยังงามไม่ลงมา ที่ตรงนี้เหรอ
ต้องเอาไฟไปไกลมันบินมานำไฟ
บนไป บนไป
พอเอาจุนี่ผิดง่ายวะเนี่ย
ฮะ
เอาเลยเราจะยึดตะขอแห้ง
ออกมามาโหลดเนี่ยเก็บเอาเก็บเอา มาเดี๋ยว
ต้องตะขอไปตะลุดบ่ล่ะ ปังเลย นับสิบเลย จางก็คุบกบมันเลย
โอ้ยมดแดงลงมานำตัวนี่พี่น้อง
ตรงห้างก็แดง
มดแดงลงมาพร้อม
โอ้พี่น้องเลยหลายคักหลายเนี่ย คงสิเอาบ่หวาดบ่ไหวดอกพี่น้อง
นั่น
หลายเสียเหลือเกินพุ่น
มาขัวอีก
พุ่นน่ะเอ้ยดำปื้อปื้ออยู่พี่น้องเอ้ย
ดำคักดำแน่
ห่วย
จะฝืดได้ฝืดดีสิ
อืม ตัวน่ะหลายคักบินวันวันวันอยู่พี่น้องเอ้ย ท่านนี่หมดอยู่ แมงกินูนเด้อพี่น้องเด้อนี่แฟนครับสมองสมองครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่วงสองทุ่มพี่น้องสองทุ่มเศษๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับผมทีมงานที่สามมองน้อยครับมาสามสาวในตำนานครับสาวที่สี่บ่ได้มาครับ อยากนำกาแฟครับพี่น้องเฝ้าลูกเฝ้าหลานอยู่เฮียน มาสามสาวในตำนานครับ สามสาวที่บ่มีแนวเฝ้าดอกพี่น้องเอ้ย
ธุระแล้วล่ะพี่น้อง
อืม
สมัยนี้บ่ได้อั่นหว่านต้นงาคือสมัยก่อน
แม่ได้กี่ไปหูดเนาะเนาะ
หูดเอานำดอกงา
เฮ้ย
เว้ยคัก
โอ้ย
บ่อยากบ่อยากนั่นดอกพี่น้องแม่นเป็นย่านแมงบ่งมีแต่ตูเว้ย
ปานหยัง เอ้ยตัวในติ
หือ
ห้าวหยัง
พุ่นไฟแม่แม่ผู้ใดมา
ไป
พุ่น
ไป
ผู้รุ่น
มันวัยรุ่นติ
บ่แม่นดอก
ไปพี่น้องเฮา
ไปน้องโอ้ยนี่ต้องต้นเพิ่น
อ่ะมาเนี่ยพูนพี่น้องเอ้ยเอาบ่หมดครับ
เอาไปเข้า
กินบ่หวาดบ่ไหว
เออลอง
หลายคักพี่น้องเอ้ยแมงขาเหนียว
เออเออเออพี่น้องเอ้ย
ทั้งต้นก็
หลายคักหลายเนี่ยเนาะ
กินสุต้นละพี่น้องตัวใดอ่อนๆมันมักไปกินครับ
เอาไปคั่วกินแลงเลยก็ได้
เนี่ย
เอาแล้วแต่สิเท็ด เอา ดับไฟนะพี่น้อง
เฒ่า
อืมดับไฟก่อน
ดับไฟก่อนติ
เออ เอา
พี่น้อง
แย่งตาพี่น้อง
เอายังกลับขึ้นไปดอกเนาะ
เออนั่นน่ะเมื่อผู้สร้างกดไปแว่เพิ่นว่าเลย
เอาไผล่ะ
เอาผู้ใด
<laughs> แน่
อีหลีตัวล่ะ
แน่ วัยรุ่น
ฮะ
วัยรุ่น
แม่นบ่
กลัว
โอ้ย
ได้อยู่
งานอีหลี
เว้ย
ตื่นหมด
อืมสามสาวหึงร้อนอยู่นี่
ได้หลายเติบอยู่ได้หลาย อยู่
ได้อยู่
เนี่ยจะว่ามันต่อกันได้ไหมล่ะ หมดแล้วล่ะ
ฮะ
ตัวอยู่หยังคุณพี่น้อง
เอิ้นประมาณนี้ทุกกำลังใจเด้อพี่น้องมาไต่แมงจินูนมันมันมัน
เดี๋ยว
ฮ้อน
เดี๋ยวเห็นขา
อืม
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
ตีนมาดอก
ลองเถ่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องอิสานบ้านดงน้อยจ้า
อืม อ่ะวัยรุ่นมาว่าท่านผลครับกำลังมาแม่วัยรุ่น
ไหนล่ะ เราหาไต่อึง
อืม
สวัสดีน้ำกันเฮา
อืมปะ อ่า
เราหาอึง
เล็กตัวบ่
อย่า
เจ้า เดี๋ยวบ่หวาดบ่ไหว
หลายโพด โพน
ได้บ่กู มามาเอามาใส่นี่มีอยู่ถุง
แม่อึ้ง โพน โอ้มื้อนี้เอาเรียบพี่น้องเอ้ย ฝนตก
ถุงหมดใหญ่เลยสองตัวอยู่
โอ้ย อืม
แม่ตู้เรียนแล้วพี่น้อง
อ่า อาจจะไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับอิสานบ้านดงน้อยสาราชินีครับโชคดีความสุขอย่าเก็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ยร่ำรวยสุขุสุขคนครับปราศจากจากโควิดทั้งผู้เบิ่งทั้งผู้เว้าอยู่นี่พี่น้องทั้งผู้ยืนซากลากนี่แหละพี่น้องเอ้ยสำหรับที่นี่ครับสวัสดีครับ
จ้า
จ้า
อ้าวเดี๋ยวได้กินเบิ่งกันอีกรอบนึงครับพี่น้องมันมื้อนี้ตั้งหยังก็ได้ครับ
ฮะ โอ้
ส่วน
ยัง
ไหมถึงใจไหมเลย
อืม